สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาวันนี้นะครับอีเวนต์ raid มาเรียบร้อยนะครับอ่า stage วิ่งจบลงนะครับก็ต้องต่อกันด้วยอีเวนต์ raid นะในรอบ collabo นะครับอ่า stage วิ่งนะครับของรางวัลก็เวลาเดิมนะสี่โมงเย็นนะครับก็รับรางวัลกันเหมือนเคยนะครับส่วนอีเวนต์ raid เนี่ยตอนแรกสุดผมได้บอกว่าทีมงานเนี่ยเขาคุยกันครับว่าอยากจะให้อีเวนต์ raid เนี่ยมันเกิดขึ้นในทุกเดือนนะแต่ปรากฏว่ามันไม่ได้นะครับเวลาไม่ลงตัวนะเพราะอย่างที่บอกนะครับว่าปีนี้นะครับอ่ามันเข้าสู่ซีซั่นแปดแบบเต็มตัวนะครับเดี๋ยวตัวเกมอ่ะเดี๋ยวรอดูนะเรื่องของการพัฒนาอะไรต่างๆนะครับหรืออาจจะมีโหมดอ่าโหมดเก่าทำใหม่นะครับหรือว่าโหมดใหม่ทำเหมือนประมาณนี้นะต้องรอติดตามนะครับในรอบปกติก็อาจจะมีเห็นอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะเพราะว่ารอบ collabo ก็จะเห็นแล้วนะครับว่ามันมีในส่วนของอีเวนต์ raid นะครับแล้วก็บอสเป็นตัว collabo นั่นเองนะครับเอาวันนี้เดี๋ยวไปตีกันสักนิดนึงนะ อ่าเหมือนผมเนี่ยเข้ามาดูตอนประมาณสิบโมงครึ่งแล้วมันยังไม่โผล่มานะครับน่าจะมีการชดเชยประมาณนี้อ่ะชดเชยมาเป็นหีบขนนกนะครับอ่ะเดี๋ยวไปจัดทีมกันสักนิดนึงดีกว่านะ อ่าตอนนี้บอสยังเวลต้นๆครับคิดว่าน่าจะตีกันง่ายนะครับเดี๋ยวเอาไว้เวลสูงๆก่อนนะค่อยมาตีกันอีกสักทีหนึ่งนะครับอ่ารอบนี้นะครับผมคงจะไม่เอาแล้วนะครับอ่าเคยติด top สามสิบไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งค่อนข้างจะเหนื่อยนิดนึงอ่ะใช้คำว่าเหนื่อยนิดนึงนะอ่ะรอบนี้นะครับคนในกิลก็สบายๆนะคือผมคิดว่าเล่นแบบปกติแต่ต้องเล่นนะเล่นด้วยดาบฟรีนะครับผมว่าน่าจะติด top ร้อยได้ไม่ยากอ่าเพราะว่าด้วยกิลของผมเนี่ยอ่า top ร้อยนะครับน่าจะติดอยู่นะครับแต่สามสิบนี่ไม่น่าติดนะถ้าจะติดสามสิบคือทุกคนต้องบูนะครับแล้วต้องซื้อดาบแต่นี่คือเราจะไม่ซื้อดาบแล้วนะ อ่าบอสนะครับยังเป็นไฟเหมือนเดิม อ่ะเป็นไฟแบบนี้นะครับการจัดทีมก็ถ้าจะเป็นเหมือนเดิมแล้วนะเดี๋ยวมาจัดทีมกันดีกว่านะครับอ่าเวลาผมตี raid นะครับทั่วไปเนี่ยผมไม่จัดทีมเลยนะเล่นทีมเดียวกด auto ให้มันจบๆไปเลยนะแต่พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยผมจะจัดทีมมาเพราะว่ามันเป็นภาพรวมของกิลด์นะครับบอสเป็นไฟนะครับอ่าฉะนั้นนะครับหลักการจัดทีมเบื้องต้นเนี่ย damage หลัก damage พิษทาง cri ครับเน้นชนะธาตุเพราะว่ามันคูณสามอ่าถ้าเกิดตัวไม่พอเนี่ยก็อย่างน้อยๆเอาเป็นเสมอธาตุนะครับตัว buff ต่างๆอ่า buff สะท้อนผมว่ายังมีผลอยู่นะนิดนึงก็ยังดีนะครับแม้ว่ามันจะไม่สะท้อนโหดแล้วนะครับโดนปรับไปเยอะมากแต่มันก็ยังเป็น damage อ่า buff สะท้อน อ่า buff สะท้อนครับหลบ skill ต้าน skill นะครับอ่า buff ทาง cri นะครับอมตะ heal เกราะพวกเนี้ยถ้าเป็นทาง buff เนี่ยจะใช้ธาตุอะไรก็ได้อ่าเพราะว่า buff เนี่ยมันเน้นไป buff ให้กับทั้งทีมอ่ะ อ่าเดี๋ยววันนี้มาจัดทีมครับเดี๋ยวผมขอเน้นเป็นธาตุน้ำก่อนเป็นหลักเลยนะครับ อ่าจำเป็นไม่มีเกียร์นะครับอ่าเรนนะครับ อ่าตัวบินนะครับจริงๆเนี่ยถ้าสมมติตัว Ranger เราไม่มีจริงเนี่ยแล้วแบบว่าจำเป็นต้องใช้ตัวบินมันก็ใช้ได้นะเพราะว่าตัวบินเนี่ยพอมันบินตกฉากไปปุ๊บเนี่ยมันก็ออกมาตีใหม่นะเพียงแต่ว่า damage มันก็ไม่ได้หนักอะไรมากมายนะครับ อ่าโซนิกนะครับอ่าโทวะอาจจะใช้ไปเพราะว่า stun เนี่ยก็ใช้ได้นะ อ่า Goblin Slayer ไม่ได้ใส่เกียร์ damage เลยอ่ะไม่เอาแล้วกันนะครับ อ่าบอสจระเข้นะครับอันนี้พอดีเลยนะครับลูเดียสมันมีสะท้อนด้วยพอดีนะ อ่ะริมูรุเหรออ่ะใส่ก็ใส่ครับใส่ไปนะอ่าตัวมายะนะครับเป็น buff โอ้โห buff หลายอย่างมากนะครับ อ่าเน้นธาตุน้ำเป็นหลักก่อนครับคือบอสไม่น่าจะตียากอันนี้ผมใส่เกียร์จริงๆตัวนี้ใช้ได้นะแต่ผมใส่เกียร์ ไปเล่นในโหมดอื่นๆนะครับอ่าฟิชชูแบบนี้นะครับ buff สะท้อนอาจจะลองใส่มาก็ได้ครับ อ่านอกนั้นเนี่ยตัวน้ำนะครับ damage อ่าใส่ใส่ไว้นะ อ่าใส่ใส่ไปก่อนครับเน้นน้ำเป็นหลักก่อนครับ อ่าจากนั้นครับก็ไฟอ่ามาไล่เป็นไฟครับ โอเคเอลิสนะครับ อ่ะตัวนี้ผมเอานะเพราะว่าโจมตีธรรมดาโดนแน่นอนครับด้วยเกียร์นะเออคูริคารามารุครับตีธรรมดาโดนแน่นอนครับโอ้โหโย damage ยังยังหวังพึ่ง damage มากไม่ได้ อ่ามันมีอย่างอื่นไหมอ่าเดี๋ยวดูนิดนึงนะอ่ะต้าน skill โอเคนะครับยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบ อ่ะขัดขวางการ heal ด้วยอ่ะโอเคใส่ไป โอ้คีดิวเกียร์อาวุธไปไหน อ่ะมูนครับ โอ้ยมาริยังไม่เอาแล้วกันนะ เรียวเกียร์ไปไหนหมดโอ้โหอะไรเนี่ย อ่ะผมเอาเกียร์ใส่ให้ก็ได้นะ อ่าโอ้จริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้มั้งเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวผมเอาตัว buff นะครับ จากแสงมืดมาใช้บ้างดีกว่า อ่าตัว stun นะครับใช้ได้ผลนะ โอ้อันนี้ก็ไม่มีเกียร์แล้วอ้าวประมาณนี้แล้วกันโอเค คือไม่น่าจะตียากอยู่แล้วนะเวลมันยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับ อ่ามาเดี๋ยวมาดูกันครับ อ่าเดี๋ยวเวลสูงๆเนี่ยค่อยมาลุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ้าวกระตุกเลยมาถึงก็กระตุกเลยอ่ะมาถึงก็กระตุกเลยนะ อ่ามาโอเคครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันครับ อ่าเวลเหรอ อ่าเดี๋ยวดูก่อนบอสเวลเท่าไหร่ละ เฮ้ยอันนี้ก็เริ่มเหมือนจะตึงแล้วนะคือถ้าเกิดเป็นบอสเวลต้นๆเนี่ยมันตีแป๊บเดียวจบตีแป๊บเดียวจบเลยนะครับ โอ้โหอันนี้คือเรียกได้ว่า ยังไงเนี่ยหมดไหม หมดไหมไม่หมด โอ้โห ถือว่ามีความตึงแล้วนะแสดงว่ามีคนเริ่มเข้ามาตีกันหลายคนอยู่เหมือนกันนะ อ๋อสามสิบเอ็ดละโอเคไม่แปลกแล้วอ่าเหมือนนะครับ เวลเนี่ย น่าจะเหมือนแบบอ่าบอส guild raid ทั่วๆไปนะหนึ่งถึงสามสิบเนี่ยมันจะค่อนข้างธรรมดานะครับคือตีแป๊บเดียวก็หมดหลอดครับ อ่าแต่ว่าพอเวลสามสิบปุ๊บนะครับก็ มีความตึงขึ้นมาชัดเจนนะครับ อ่าอันนี้คือผม ทดสอบนะครับอ่าเดี๋ยวอาจจะมีการเปลี่ยนทีมนะครับก็อาจจะหาอ๋อรู้แล้วตัว buff อื่นๆอ่าแบบนี้ผมไม่จำเป็นจะต้อง มาใช้เน้นน้ำอย่างเดียวนะคืออาจจะเน้นใช้แบบตัว max ก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมเอาตัวพวกนี้ออกไปนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวไม่ max นะครับอ่ะเดี๋ยวผมหาตัว max ดูแล้วกันนะ อ่าลองดูสัก ดาบหนึ่งนะครับอ่าหรือไม่เดี๋ยวอาจจะซื้อมานะครับ อ่าชิโนบุอย่างนี้ buff ทาง cri อ่ามีความรุนแรงอยู่นะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็น buff สะท้อน นะครับอ่าเพิ่มหลบหลีกหลบ skill นะครับ อ่าลองใส่เข้ามาดูบ้างนะครับ มีอะไรอีก ทาง cri stun ก็ใช้ได้นะแล้วแต่ความชอบนะครับ อ่ะเอลซ่าครับ reset skill สำคัญนะเพราะว่า reset skill ก็จะทำให้ ranger เนี่ยออก skill กันได้ไวขึ้นนะครับ อ่าหรืออย่างตัวพวกนี้มันมีเพิ่มพลังโจมตีนะครับได้นะได้หมดนะ อ่ะริมูรุไม่น่าจะอะไรละ อ่ะสะท้อนตัวเดียวพอนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออีกนิดนึงนะเอาตัวไหนดี เกียร์ก็ไม่ค่อยจะมีใส่กับเขาครับ อ่าเราจะต้องหา ranger ครับจริงๆคีริวก็ได้นะ buff สะท้อนครับโอ้โหตะเกียร์คีริวทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย โอ้ผมคงไปยืมตัวอื่นหมดแล้วบ้างเนี่ย อ่ะฮิวโอเค ฮิวอมตะ อันนี้ใบ เออไม่รู้ช่วยได้ไหมเอาไปก่อนเอาไปก่อน อ่ะมาลองตีดูครับรอบสุดท้าย อ่าเอาวันนี้ guild war เปิดด้วยนี่นา เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นที่มือถือผมแล้วล่ะ <laughs> นะเหมือน ไอ ดี อื่นๆเล่นมันก็ไม่น่าจะขนาดนี้นะครับ คือแต่ก็มีผลอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าโหมดเนี้ยนะครับเพื่อนๆเนี่ยเขาก็จะออกมาช่วยด้วยซึ่งมีผลนะเออบอกเลยนะครับว่าเพื่อนที่เขามีการจัดทีมเอาไว้เนี่ยค่อนข้างจะมีผลต่อทีมเราอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะทาง buff อ่าตัวเพื่อนๆเนี่ยทาง buff จะมีผลส่วนทาง damage เนี่ยมันมีผลมานิดนึงนะครับ อ่าส่วนใหญ่ก็จะโดนลดทอน damage นะจากตัวเพื่อนแต่มีนะครับเราเคยทดสอบให้ดูแล้วว่าอ่าเราแบบ ไม่ปล่อยตัวเลยนะครับหรือปล่อยตัวมานิดนึงนะครับแล้วเพิ่งเป็น damage ของเพื่อนนะครับ อ่าก็ได้อยู่นะ อันนี้หนึ่งดาบซัดไปสี่สิบเก้าเปอร์อ่ะถือว่าประสบความสำเร็จ อ่ะเดี๋ยวลองดูกันนิดนึงนะครับ อ่าโอ้โหเพื่อนซื้อดาบอันนี้ไม่ว่ากันนะคนในกิลด์ครับถ้าสะดวกซื้อดาบก็ซื้อเลยนะครับแต่ผมยังไม่ได้ไปคุยนะผมว่ารอบนี้เนี่ยคือตีแบบธรรมดาก็ได้นะครับเพราะว่าตอนที่ติด top สามสิบคือค่อนข้างเหนื่อยนะเออค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับเพราะว่ากิลที่เก่งมากๆนะครับแถวๆนั้นเนี่ยมีค่อนข้างจะเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวไปแถมตี guild war สักนิดนึง โอ้โหขึ้นมาตำนานไม่ไม่ค่อยอยากจะเล่นนะมันมีแค่จุดเดียวเท่านั้นนะครับที่ขึ้นมาตำนานแล้วสู้เขาได้นะครับอ่าแต่เหมือนประมาณว่ามีทีมที่ ประมาณว่าพอๆกันอะแล้วก็ขึ้นไต่ขึ้นมาคืออย่างที่บอกว่ากิลโหดๆเนี่ยมันเยอะมากซึ่งกิลผมเนี่ยมันน่าจะเป็นกิลอยู่ประมาณสักช่วงประมาณสัก top ร้อยประมาณนั้นนะครับ สูงกว่านั้นคือสู้ไม่ได้นะครับคือสู้ค่อนข้างจะยากนะครับ เดี๋ยวดูการจัดทีมของผมสักนิดนึงอ่ะมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับอะโตบินนะครับสำคัญนะ อ่าเพราะว่าบางทีเนี่ยข้างล่างตีกันไม่แตกใช่ไหมข้างบนเนี่ยแหละนะครับช่วยได้เลยนะครับค่อนข้างจะมีผลนะ อ่าชิโนบุทางครินะครับใช้นะครับ อ่าลำนำใช้นะครับโยผมใช้นะ อ่าโทวะใช้ครับ จระเข้ไว้ก่อน อ่ะเมริโอดัสนะครับใช้ครับ stun มีผลนะครับอ่าพวก heal ต่างๆครับมีผลแน่นอนครับ โอเคฮิมาวริรูเดียสะท้อนนะครับ เบนิมารุใบข้ามนะครับ คือในหมดเนี้ยผมบอกเลยนะว่าตัวข้ามหลังค่อนข้างจะมีผลเยอะเลยนะครับอันนี้ผมไม่มีเกียร์ <laughs> ทนายทำไมไม่มีเกียร์แล้วอ่ะ อ่าตัวเปลี่ยนร่างมานะครับ มาเดี๋ยวดูอีกสักตัวหนึ่งนะครับโอเคเอ็ดเวิร์ด อ่ะเอานี่ดีกว่า โอเค เอามานะครับอ่ามีคนบอกว่าทำไมไม่ปั้นเอ็ดเวิร์ดแม็กจริงๆผมอยากนะแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่ามันมีเรื่องของการทำช่องนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอ่ะเดี๋ยวผมจะต้องตีทีมที่ค่อนข้างจะแข็งกว่านะ โอ้อันนี้ดูยากเหมือนกันเนี่ย <laughs> ดูยากเหมือนกันเนี่ยว่าทีมไหนแข็งกว่านะ อ่ะทีมข้างบนน่าจะแข็งกว่านะครับ อ่ะมาเดี๋ยวดูกันนะครับคืออย่างที่บอกครับหลักการคือ ถ้าทีมเราโหดกว่าเพื่อนๆในกิลด์เนี่ยเราควรจะต้องช่วยเขานะครับในการตีคนที่ โหดนะครับ อ่าอย่าพยายามหนีไปตี ทีมอ่อนๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนจะไม่ชนะนะเพราะว่าบางทีเนี่ยมันแบบนิดเดียวมีผลนะมีผลต่อการชนะของทีมเลยนะครับ อ่าเพราะว่าบางทีเนี่ยคืออย่างเงี้ยถือว่าโชคดีน่าจะไปเจอกิลที่ พอๆกันเพราะว่าดูทีมแล้วนะครับน่าจะสู้ได้อยู่นะ นี่แล้วก็ตัวบินครับค่อนข้างจะสำคัญนะคือตัวไหวพริบบินเนี่ยไอ้เจ้าโคนี่คาสิโนครับเอาไปตีได้นะครับ อ่าไปตีได้เลยนะครับเพราะว่า อ่ามันไม่ได้นับเป็น damage นะครับมันนับเป็นจำนวนจำนวนการตีต่อครั้งนะครับ อันนี้ถือว่าโอเคนะขึ้นมาเจอกิวแบบนี้บางทีขึ้นมาตำนานเนี่ยไปเจอทีมโหดหมดเลยครับแล้วก็แพ้เละหมดเลยนะ เออแพ้เละแบบว่า อย่างน้อยก็ได้ตีถึงป้อมบาวแต่ป้อมบาวไม่แตกนะครับ หลังๆก็ไม่ค่อยได้ซีเรียสแล้วนะครับเพราะว่าอย่างคนในกิลบางทีเขาก็อาจจะไม่พร้อมไม่ว่างอะไรประมาณนี้อ่ะเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ อ่ะก็ เอาแบบว่าอยู่กันสบายใจนะครับยกเว้นว่าแบบหายไปนานมากจริงๆเงี้ยแบบไม่ทำอะไรเลยนะครับ อ่าไม่ login เลยมีอยู่เหมือนกันอันนี้ก็ต้องมีการเตะออกผมว่าคนอื่นก็น่าจะเจอเหมือนกันนะน้องๆอ่ะคือ อ่ามันจะเป็นแบบนี้อย่างอย่างกิวผมเนี่ยอ่าอย่างกิวผมเนี่ยเวลาที่รับคนเข้ามาใช่ไหมก็คัดอ่าก็ต้องคัดอยู่แล้วเพราะว่า อ่าเราจะเล่นในลีกระดับประมาณ master อย่างนี้นะครับทีมมันก็ต้องแข็งแกร่งประมาณหนึ่งนะครับอ่ะตอนนี้ยังไม่ได้เปิดรับนะตอนนี้ยังยังปิดรับอยู่นะครับเพราะว่าเหมือนจะแบบมีคนออกไปคนสองคนนะครับ ก็อาจจะย้ายไปอยู่กิลเพื่อนนะครับหรือว่าย้ายไปอยู่ในกิลที่สูงขึ้นนะเราก็ไม่ได้ว่ากันนะเป็นเรื่องปกตินะครับ อ่าเพราะว่าเกมเนี่ยมันเปิดยาวนานนะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนนะครับอ่าไปอยู่กิลที่ดีกว่านะครับอ่ากิลที่รู้จักกันนะครับเป็นเรื่องปกติดังนั้นผมก็จะไม่ได้ซีเรียสสักเท่าไหร่ นะครับแล้วเดี๋ยวพอขาดคนเยอะๆนะครับค่อยค่อยเปิดรับอีกทีหนึ่ง นะเนี่ยดูนะครับเขาใช้ตัวนี่โคนี่คาสิโนนะครับ อ่าลองระวังนะบางทีบอทแบบอยู่ดีโหดขึ้นมานะครับจากตีง่ายๆอยู่ดีมาตียากนะครับวันนี้ก็มีอยู่เหมือนกันนะ อ่าแบบไปอยู่กิวเขานะครับ อาจจะแบบ ไปแย่งตีเขาหรือเปล่าหรือแบบไม่ได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งตามกฎของกิวเขานะครับฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสเตะนะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ให้แปดกิวเหมือนเคยครับอ่าทำคลิปเกี่ยวกับกิวนะครับก็ให้แปดกิวนะเพราะว่าสำคัญคือของรางวัลอันนี้คือมันแจกตั๋วมานิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะเออจะเอาไปเปิดเลยนะครับหรือเอาไปเปิดรอบถัดไปนะครับก็ แล้วแต่ความชอบเลยครับ อย่างที่บอกว่า Ranger รอบนี้นะครับก็ว่ากันตรงๆอ่ะต่อให้มัน buff ขึ้นมานะ มันก็อาจจะไม่ใช่ตัวแบกทีมจ๋าๆก็ได้นะครับคืออย่างจริงๆเนี่ยตัวลักษณะของโยเนี่ย ถ้าสมมตินะสมมตินะตัวของโยนะครับถ้าโยถึกมากๆแล้วมี skill ป่วนขึ้นมานะครับมันจะเป็นตัวแบกแบบขั้นสุดเลยนะครับแต่ผมบอกเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับผมว่า buff ขึ้นมาโยก็ไม่น่าจะถึกมากมายนักนะครับแล้วก็โยไม่ได้มี skill ป่วนอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของ cooldown skill นะครับที่มันค่อนข้างจะนานไปฉะนั้นเนี่ยรอบนี้ผมถึงบอกว่า ลักษณะของ Ranger เนี่ยมันเป็นตัวเสริมทีมนะครับแต่มันก็เป็นตัวเสริมทีมที่ดีนะเพราะว่า skill ไม่น่าเกลียดนะครับความสามารถ hyper นี่อยู่ในระดับที่ combo ได้ดีมากอย่างเงี้ยผมก็ใช้นะคือใช้ในเกมเล่นเองอ่ะมันชนะสบายนะครับแต่ว่าเกมตั้งรับเนี่ยมันจะเป็นอีกเรื่องนึงไปแล้วนะซึ่งตัวอื่นมันก็มีหลายตัวนะครับที่เล่นเองเนี่ยเฮ้ยเล่นได้ดีนะครับแต่พอตั้งรับเนี่ยเป็นอีกเรื่องนึงไปเลยนะครับฉะนั้นก็เหมือนเดิมครับแล้วแต่ความชอบนะชอบก็เปิดไม่ชอบก็ผ่านนะครับถ้าต้องการตัวแบกทีมจ๋าๆอยู่นะครับ อ่าเกียร์เราอาจจะแบบยังไม่ดีนะครับไม่มีตัว Ranger เด่นๆในทีมเนี่ยเปิดมาบางทีอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวังอ่าประมาณนี้นะครับแต่อย่างของผมเนี่ยรอบข้างมันดีแล้วอะได้มาถือว่าโอเคเลยนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้เดี๋ยวรอให้บอส สูงสูงกว่านี้สักนิดนึงเดี๋ยวลองจัดทีมมาตีดูว่ามันจะทำ damage ได้เป็นยังไงบ้างนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้กันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ